นี้เลยเรานะครับข้างในนะครับนะครับที่ของเรา
การตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะทีนี้ก็จะได้รับชุดตรวจอนุญาตท่านประธานพบปะกับสมาชิกแม่บ้านแล้วก็กำลังพล
สองสองสี่คนละสี่เรื่องรอง
ก็ อยากให้ ท่านคือเครื่องตรวจชุดตรวจ เอช ไอ วี ทุกคนไปตรวจที่บ้านด้วยการเจาะ
สาขา ก็ได้ออกมาสนับสนุนการลดหรือว่าอนุรักษ์กำลังพล